บอลไปก่อนบอลไปก่อน พี่ต้องให้เกียรติน้องเสมอไปก่อน อย่าให้ล้มนะเฮ้ย
ไม่มีหรอกเว้ย
เฮ้ย
Twin Travel สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับผมบอล
สวัสดี ผมบัส
ใน Twin Travel
เที่ยวแบบงงๆ
วันนี้เนี่ยเรากลับมาครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้กลับมาแบบธรรมดาเหมือน EP ทั่วไปนะ EP ทั่วไปเรากลับมาเป็นไงตลกเฮฮาปาร์ตี้
EP นี้เรามาจะแบบเน้นหล่อ
ต้องบอกเลยว่า EP นี้เราจะกลับมาแบบว่าเท่ๆ cool ๆนี่
คูน้ำข้างคลอง
ใช่คุณ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไทยเวคปาร์ค ตอนนี้เราอยู่สาขาที่ลำลูกกานะฮะวันนี้เรามาเล่นกิจกรรมที่มีชื่อว่า
เออ
เวคบอร์ด
เวคบอร์ดเหรอ
เนี่ยเวลาส่งให้ก็ไม่งับ
4 3 2
กีฬาที่เรามาเล่นชื่อกีฬาอะไรนะ
เวคบอร์ดเฮ้ยสำเนียงเป๊ะ
เมื่อคืนเราดูคลิปมานะโอ้โหแม่งแบบเป็นกีฬาที่แบบเท่มากคนเท่ๆเล่นทั้งนั้นเลยนะ
มันเป็นกีฬาที่ใช้ทักษะ balance ในการทรงตัวดีมากดูที่จะยากแค่ไหนวะดูที่จะยากแค่ไหนวะดูที่จะยากแค่ไหนวะ
ไปเลยครับกับ Twin Travel เวคบอร์ด มันจะยากสักเท่าไหร่
คนอื่นเริ่มต้นใช้อย่างอื่นนะลองเริ่มใช้แบบนี้
แบบไหนครับ
แบบยืนเลยเราไม่ต้องคุกเข่าเล่นแล้วคุกเข่าเด็กเล่น
จริงๆจะบอกเขามีแบบไม่ล็อกขาไหม
เฮ้ยแบบว่าสวมธรรมดา
ไม่ต้องสวมเลยแบบลอยไปเลยอย่างเงี้ย
ไหนบอกจะยืน
เขาบอกว่าเพิ่งเคยเล่นก็เขาบอกให้เริ่มคุกเข่าก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาได้ใช้ประกันอ่ะ
เมื่อกี้ก็ขอไว้
เดี๋ยวเปลืองค่าประกัน เราต้อง test ให้เขาดูก่อนว่าเราเล่น step แรกได้แล้วต่อไป step ยืนแต่ไม่มีหลุดมือ ดู นี่เป็นอย่างนี้เลยไปต่อแถวดีกว่าฮะเพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วไป
บอลไปก่อนบอลไปก่อน พี่ต้องให้เกียรติน้องเสมอไปก่อน
กูตื่นเต้นจังเว้ยเอาแล้วเว้ย เฮ้ยเราใหญ่ ให้กูกลับมาวะ
เฮ้ย
มาดิวะ
อย่าให้ล้มนะเฮ้ย
ไม่หรอกเว้ย
เฮ้ย
ไม่ล้มเว้ย
เฮ้ยมันไม่ล้มเลยว่ะ
เฮ้ย หรือเชื่อ
เฮ้ยมันไม่ล้มเลยไอ้บ้าเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย เสียเงินไม่ว่านะเสียหน้าไม่ได้ครับผม ตายแน่เลยว่ะตายแน่เลยว่ะตายแน่เลยว่ะ ไอ้แมวเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว เอ้ย
นี่เหรอที่เขาบอกว่ายากอ่ะ
มียากกว่านี้ไหมอ่ะ นี
ขอ่ยากๆขอแบบโอ้โห
อย่ายืดเลยอย่ายืดเลย
เดี๋ยวยืนบอกแล้ว step แรกผ่านแล้วเดี๋ยว step 2เลยเดี๋ยวผมยืนโชว์ไปเลย นี่ขึ้นอีก step หนึ่งแล้วเขาเรียกว่า step นั่งยอง จริงๆมันยืนได้แต่ว่าเราเพิ่งขึ้นมา
เอายืนไม่ได้เหรอ
step นี้แล้วเขาบอกว่าออกตัวให้ได้ก่อนถ้าทรงตัวได้แล้วคุณจะยืนตอนไหนก็ได้ซึ่งผมบอกเลยออกตัวเดี๋ยวผมยืนเลย แล้วก็หัวฟาดอยู่ตรงเนี้ยแฮ่แฮ่แฮ่ เฮ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะพยายามข้าม step นี้ไปให้ได้ด้วยการยืนให้ได้นะมาดูกัน ยังไงนะพี่เพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวเพิ่งปล่อยนะครับ
นั่งลง นั่งลง
ไม่ต้องไปดึงนะ
โอ้
บัส
อะไรวะ5 เมตรถึงปะเนี่ยโอ้โห
บัส
นี่ดู
หนักกว่าไอ้บอลดิ
อันนี้มันไม่ดีต้องไปเปลี่ยน มันใหญ่ไปมันเทอะทะเวลาเราเล่นมันต้องใช้เล็กๆนี่ดูเขาอันเล็กๆสบาย ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป
ถามเขาดีไหนเล่นแล้วไม่ตกอ่ะ
เขาบอกอันใหญ่แต่เมื่อกี้อันใหญ่มันตกง่ายไปนะ ไปไปมาดิ
ไปที่กันก่อนบ้างดิ ผมนั่งแล้วผมมันทิ่มลงน้ำเลยเมื่อกี้
บอลต้องเอาให้รอดนะเว้ย
Fighting You are let it go.
โอ้ย ไกลกว่าบาสนิดนึง
ไม่เอาละพอละเลิก
ธรรมดาเขาออกข้างบนกันเราเป็นมืออาชีพเราออกข้างล่างฮะฮะ นี่เหรอออกอย่างนี้เหรอนี่แม่งยากกว่าบอลไม่เอาเลย
สรุปเอาไงเนี่ย
เอาฝั่งนี้มันยาก อย่างนี้มาท่าที่ดี
ท่าที่ดีต้องท่าน้ำนน
โอ้ยแม่งเอ
ไอ้ผม้มาผมเอง
ย
เอ็นตัวมาด้านหลังครับเอาบอร์ดขึ้นมา
โอ้ย
โอ้ยเป็นไงฮะวันนี้
โอ้คูลเลยครับวันนี้คูลเท่ๆเลยครับ
คูคู ก็วันนี้เนี่ยสนุกมากนะครับก็การกลับมาครั้งนี้เราก็เต็มที่เนาะ
ใช้พลังไปเยอะมากไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ นึกว่าจะเท่คูลโอ้โหที่ไหนได้เรียบร้อย
เหมือนลูกหมาตกน้ำอ่ะขอบคุณสถานที่นี้ครับที่นี่ที่
ไทยเวคปาร์ค
ไทยเวคปาร์คนี่ใครสนใจเนี่ยอยากจะมาลองเล่นหรือติดต่อสถานที่เนี่ยลองติดต่อด้านนี้เลยนะครับ
ด้านล่างเลยครับฝั่งไหนฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเค
ทางไหน ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะฮะก็ฝากไลค์ฝากแชร์
สนุก เป็นกำลังใจพวกเราด้วย
สำหรับวันนี้ผมบอล
ผมบาส
ต้องลาไปก่อนครับใน
Twin Travel เที่ยวแบบงงๆ